ปั๊บอะไรประมาณนี้ ถ้าใครเคยเล่นเกมแบบนี้มาแล้วเนี่ย มันก็คือเหมือนกับว่าเราค่อยๆซึมซับเรื่องของการเขียนโค้ดเข้าไป เพราะว่าการเขียนโค้ดเนี่ยมันไม่ใช่นั่งหน้าคอมแล้วก็พิมพ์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 นะ มันไม่ใช่เรื่องของการเรียนภาษา มันคือเรื่องของการเรียนวิธีการคิดหรือว่าอัลกอริทึมนะครับผมก็อย่าเพิ่งคิดว่าง่ายนะครับ มีแบบยากๆอีกนะครับผม เช่นอันนี้ก็คือให้วาดรูปนะครับ มีแบบซับซ้อนซับซ้อนนะครับ อันนี้ก็คือให้มันเดินแล้วก็เก็บดอกไม้นะครับผมนะ เดินแล้วเก็บดอกไม้ มันก็ต้องใช้ loop นะ เพราะว่ามีดอกไม้ 4 อันนะก็จะต้องเป็น repeat 4 รอบนะ ก็คือต้องไปลองเล่นทีละ step มันจะฝึกสมองเราให้เราสามารถคิดได้นะครับนะแล้วก็ต้องมีการเดินใช่ไหมเดินขึ้นก่อน แล้วก็มีการ repeat 9 ครั้ง เพราะว่าดอกไม้มี 9 ดอก แต่ว่าดอกไม้ 1 ก้อนเนี่ยมี 9 ดอกนะฮะแต่ว่าเรามีก้อนดอกไม้ทั้งหมด 4 ก้อน เพราะงั้น loop ใหญ่คือ 4 loop เล็ก 9 แล้วเราก็ต้องมาเก็บดอกไม้ใน loop เล็ก อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือแบบมันก็คือฝึกเราทุกอย่าง นี่คือการเขียนโค้ดเลยนะ เพราะถ้าเราคิดแบบนี้ไม่ได้เนี่ย เราจะไปเขียนอะไรแบบซับซ้อนซับซ้อนไม่ได้ มันก็ต้องเอาแบบนี้แหละนะสั้นๆก่อนง่ายๆก่อนจะอย่างนี้นะครับ เราก็จะไปเก็บดอกไม้นะก็จะวิ่งไปแล้วก็ไปเก็บดอกไม้นะวิ่งไปแล้วก็ไปเก็บดอกไม้ วิ่งไปแล้วก็ไปเก็บดอกไม้นะครับผม แล้วก็ถ้าเราทำเสร็จหมดนะครับ ก็จะบอกว่าเก่งมากครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ครับก็คือเป็นเกมสำหรับฝึกสมองของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือให้เล่นกันฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับนักเรียนแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่มาสมัครคอร์สของเราไม่ใช่สมัครคอร์สใครก็ได้ก็คือสามารถเล่นได้เป็นสิ่งที่เราทำให้ทุกคนนะครับ เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้เล่นนะฮะเพราะว่ามันก็คือเป็นการคลายเครียดนะครับคลายเครียดอย่างเดียวไม่พอ ก็จะได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันมีความสวยงามมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะมาเรียนเขียนโปรแกรม แต่ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า ผมก็บอกว่ายังไม่ต้องไปเสียตังค์อ่ะนะไม่ชอบว่าต้องเสียตังค์แล้วก็มาแล้วก็แบบว่านู่นนี่นั่น เรามีของให้ทดลองก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีนี่นะครับคอร์ส ABCMD มี YouTube นะฮะซึ่งสอนแบบโอ้โหอลังการเวอร์มากนะครับนะเพราะว่าลอง search ดูในเน็ตได้เลยไม่มีใครสอนแบบเรานะครับแต่ละคลิปนี่ก็คือสอนแบบละเอียดสุดนะครับไม่รู้จะเริ่มยังไงมาที่ playlist นะครับแล้วก็มาหานี่ ABCMD เริ่มจากอันนี้อันนี้คือเป็นสุดยอดของความเริ่มต้นของทุกอย่างนะฮะอันนี้คือสุดยอดเลยนะครับ นะก็คือนะคือมันไม่มีอะไรนะครับสำหรับการเขียนโค้ดมันไม่มีอะไรแต่คนมันกลัวนะครับบางคนมาคุยกับผมเนี่ยตอนนี้เหมือนกับผมกลายเป็นนักบำบัดทางจิตอะไรประมาณนั้น <laughs> ไม่ได้พูดเกินเลยครับพูดตามจริงนะครับบางคนแบบว่าโหทำงานมันเครียดมากนะครับนะอยากจะเปลี่ยนสายงานก็เครียดอีกไม่รู้จะเป็นโปรแกรมเมอร์ได้หรือเปล่าไม่รู้จะหางานได้หรือเปล่านะครับผมก็บอกว่าจริงๆงานด้านการเขียนโปรแกรมแบบมีเยอะไม่ใช่เยอะธรรมดาด้วยเยอะมากแต่ว่ามันไม่ใช่งานที่ใครก็ทำได้มันต้องผ่านการฝึกฝนอย่างจริงจังนะฮะซึ่งคอร์สของเราเนี่ยมันก็มีการฝึกฝนอย่างจริงจังซึ่งมันแตกต่างกับคอร์สที่มีสอนในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาเรียกว่า full stack ใช่ไหมแต่ full stack ของเขาเนี่ย39 ชั่วโมงเขาเรียก full stack แล้วแต่ของเราเนี่ยเขาว่า full stack คือ 270 ชั่วโมง ยังไม่รวมเวลาทำโจทย์ ยังไม่รวมเวลาทำโปรเจกต์นะ เพราะงั้นความ full stack มัน full stack เหมือนกันนะแต่ว่ามันคนละ full stack นะของเรามันคือแบบว่าแบบ industrial grade นะครับผมนะก็คือสามารถพร้อมทำงานนะแบบจริงจังนะครับนะแต่ว่าถ้าใครยังไม่มั่นใจยังไม่อยากจะเสียตังค์มาเรียนนะครับ มาลองนะครับเรียนแบบไม่เสียตังค์ก่อน ได้ความรู้เหมือนกันก็คือในไอ้ ABCMD เนี่ยนะครับนะขอร้องมาลองก่อนนะฮะไม่เสียตังค์เลยแล้วก็ทุกอย่างให้แบบให้หมดใจให้แบบให้ฟรีเยอะมากนะครับนะเขียนโปรแกรมมันไม่ได้ง่าย แต่ว่ามันไม่ได้ยาก ซึ่งไอ้เจ้าตัวโปรแกรม EPT Kit เนี่ยนะครับใครที่โหลดไปเล่นเนี่ยจะรู้เลยว่ามันสนุกมากนะมันมีอะไรให้เล่นเยอะมาก มันเป็นการฝึกสมองนะความจำนะครับนะความเร็วมีหมดนะครับ อย่างเช่นนี้ก็คือเป็นอะไรเกมหมากรุกนะครับผมนะครับก็คือว่าคุณต้องเล่นหมากรุกนะครับ แข่งกับ AI นะครับผมซึ่ง AI เนี่ยมัน <laughs> คือตอนนี้ผิดพลาดนิดนึงคือเซตไปมันยากเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแก้ให้มัน เดี๋ยวผมจะให้พี่โปรแกรมเมอร์นะครับของเราแก้ให้มันง่ายขึ้นหน่อยเพราะว่าอันนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับว่า AI level 0เนี่ยมันโหดมากนะครับนะอยากให้มาลองเล่นดู เพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างมาก แล้วก็ลงทุนทำไปเยอะมากนะครับสำหรับอีโปรแกรมนี้นะครับนะอ่ะผมจะลองเล่นนะครับผมมันบอกว่าไม่ได้เร่งแต่ว่าอะไรของมันนะ มันบอกว่าเดินยังไงดีนะนี่ AI มันคิด นี่เห็นไหมมันก็เดินขึ้นมานะครับผมเราก็เดินตามนะครับนะนี่ก็ได้ความฝึกสมองด้วยได้เหมือนเล่นเกมด้วยนี่โปรแกรมเรามีประโยชน์หลายอย่างนะครับผมอันนี้เอาขุนเข้าถ้ำนะครับ นะเดี๋ยวเราจะแพ้ AI โชว์นักเรียนนะครับทำอะไรดีเนี่ยกินแล้วกัน ไล่หมามัน หมามันโหดนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะดูไม่ทันอ่ะมันกินเรือเราไปแล้ว เอ้ยยังไงเนี่ยดูไม่ทันครับมันกินเรือเราไปแล้วโอเคเราไม่รอบคอบเองนะครับไปโทษมันก็ไม่ได้นะครับเราไม่รอบคอบเองอันนี้โอ้โหมันหมดอารมณ์เล่นเลยอยู่ดีโดนกินเรือเฉยเลยอ่ะเสียใจมากนะครับ กินดิ เอาหมากินฮะไปต่อไม่ถูกเลย ขยับเรือหนีนะครับมันรู้ทันแผนเรา มันมาไล่เอาไงดีไม่มีทางเลือกนะครับเราได้ผิดพลาดนะครับ โดนกินไปแล้ว โหดมากเป็น AI ที่โหดมาก อันนี้คือขนาดเลเวลสูง อ๋อมันไล่ queen เราอ่ะ โอ้ย เอา queen หนีนะครับ ขยับเรือหน่อยดีกว่า ขออนุญาตไล่ม้า โอ้มันลุกเรานะครับ ลุกกินเรือด้วยอ่ะแบบยอมแพ้ดีกว่าแบบนี้เราไม่ไหวแล้ว ไม่ได้ละอย่างนี้ สงสัยจะไม่รอดนะครับ แพ้เลยนะครับอ่ะโอเคสำหรับเนี่ยก็คืออยากให้ไปลองเล่นดูนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับมีอะไรให้เล่นเยอะมากนะมีเกมฝึกสมองนะครับสำหรับโปรแกรมเมอร์นี่แหละสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะมาเขียนโค้ดบำบัดความเครียดกันนะครับซึ่งโค้ดที่เราจะเขียนคืนนี้ก็คืออะไรดี เขียนอะไรดีเดี๋ยวผมถามนักเรียนแล้วกันนะครับผมขออนุญาตมีใครคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมว่าคืนนี้เราจะเขียนโค้ดอะไรดีนะครับหมากรุกนะครับหมากรุกไม่ได้นะครับหมากรุกมันจะยาวไปนะครับมันจะไม่จบในคืนนี้นะครับเอาอะไรดี เราจะเขียนเกมกันนะครับเกม OX นะครับเกม OX นะค่อยเป็นไปได้หน่อยนะครับถ้าจะให้เขียนเกมหมากรุกคืนนี้นี่มันจะอาจจะไม่จบนะครับเราก็คืนนี้นะครับเราจะมาเขียนโค้ดเพื่อบำบัดความเครียดกันนะครับโดยใช้ไอ้นี่แหละ EPT Kit นะครับทำไมต้องใช้ EPT Kit นะเพราะว่ามันง่ายเราไม่ต้องจำอะไรเลยเราขอโทษนะไม่ใช่ไม่ต้องจำไม่ต้องพิมพ์โค้ดซึ่งเราก็มีโอกาสจะพิมพ์ผิดอันนี้คือใครมาแล้วก็ทำตามได้นะครับใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดเป็นก็คือทำได้เลยไม่ต้องมีความรู้ Java C# VB อะไรมากนะฮะมันก็จะได้ช่วยเราบำบัดความเครียดตรงนี้อันดับแรกนะครับผมเราก็จะทำสรุปคืนนี้เราจะทำเกม OX กันนะครับนักเรียนนะฮะนะใครที่คอมเมนต์มาเกมหมากรุกอะไรอย่างเงี้ย Counter เกม Counter Strike อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่ได้ครับ .a ก็ไม่ได้นะครับผม Roblox นะก็เดี๋ยวมันจะไม่จบคืนนี้นะครับนะ Minecraft อะไรอย่างเงี้ยไม่จบแน่นอนคืนนี้เราจะทำ OX ก่อนแล้วกันนะฮะอันดับแรกนะครับผมเราก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Windows ก่อนนะครับนะ Windows เราก็สร้างสิ่งที่เรียกว่า Windows ขึ้นมานะครับอันนี้นะครับ create new window นะครับตั้งชื่อว่าอะไรดี OX นะเกม OX ก็ตั้งชื่อว่า OX อ่ะนะตั้งชื่อว่า EPTOX แล้วกัน EPTOX นะครับให้กำลังใจผมด้วยว่าคืนนี้นะครับเราจะมาบำบัดความเครียดนะครับหรือเราจะเครียดกว่าเดิมนะผมมีตัวแปรนะครับชื่อ Windows ID นะครับเราก็บอกว่าให้ Windows ID นะครับนะเป็น Windows ชื่อว่า OX นะครับเสร็จแล้วนะครับเราไม่รู้ทำอะไรครับเราก็โชว์ไปก่อนvariable คือตัวแปรใช่ไหมแล้วจะบอกเอ้ยยังไม่เคยรู้จักเลยอะตัวแปรคืออะไรนะฮะก็คือนี่มานี่มาเรียนนี่นะครับ ABCMD เนี่ยสอนหมดทุกอย่างจริงๆนะครับเสร็จแล้วนะครับผมมานี่กด EPT Box นะแล้วก็ Blocky Game นะครับก็จะได้รู้จักนะตัวแปร loop อะไรพวกนี้คืออะไรนี่คือแบบตั้งใจทำมากนักเรียนก็ไปเล่นกันหน่อยนะครับกด common จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เราก็ค่อยๆไล่อ่านไปเรื่อยๆแต่นี่คือผมรู้อยู่แล้วไงมันก็เลยเหมือนกับผมกดเร็วเข้าใจป่ะแต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยอีโปรแกรมนี้มันดีตรงที่ว่าเราสามารถไล่อ่านไปเรื่อยๆและเราก็จะรู้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้มาก่อนแล้วก็สามารถทดลองได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่เขียนโค้ดแบบเขียนลงไปพิมพ์ลงไปมันจะมีทุกอย่างอย่างนี้อยู่แล้วนะครับตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากจะ set size ใช่ไหมมันก็ set size คือคำว่า set size นะครับเราบอกว่าเป็น Windows นะครับขนาด500คูณ500พิกเซลนะครับผมเป็น Windows ขนาด500คูณ500ง่ายดีกว่าของผมนะครับเป็นเท่าไหร่ดี300คูณ300พิกเซลแล้วกันเพราะว่าเราทำ OX OX เนี่ยมันจะต้องเป็น3คูณ3นะฮะเป็น3คูณ3แล้วก็เซตนะครับผมลงไปที่ Windows นี่แหละนะครับแต่ว่า to เนี่ยเราจะใช้คำว่า self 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 นะครับก็คือตัวมันเองแต่ก็คือเซตขนาดของตัว Windows เองลองรันดูนะครับผมนะครับเราก็จะเขียนนะครับว่าอะไรนะ ept OX นะครับ นี่ก็คือกด save ก่อนนะครับกด save ก่อนอ่ะจะได้ Windows ขนาด3คูณ3ขึ้นมาแล้วนะครับผมอันนี้คือ Windows ขนาด3คูณ3ของเราไม่3คูณ3 300คูณ300นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า control control เนี่ยก็คือแบบเป็นแบบอะไรโง่ๆหนึ่งอันนะฮะเราก็จะใช้อันนี้นะครับ M อยู่ในไหนอยู่ใน panel หรือเปล่า create empty control นะครับ เราก็บอกว่าให้ control เรานะครับ ขนาด 300คูณ300นะครับผม แล้วก็ control ของเราเนี่ยก็อยู่ใน Windows นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อหน่อยเห็นว่ามันเป็น pattern หมดเลยนะครับนะผมก็ตั้งชื่อว่า control แล้วกันเนี่ยดีกว่าผมตั้งชื่อว่า panel แล้วกันอ่ะให้ panel ของเราคือ control อันเนี้ย นะครับ แล้วก็ให้ control อันเนี้ยนะครับ มันไปอยู่ใน Windows ที่เราเขียนตรงนี้นะครับ เราอาจจะทดสอบหน่อยว่ามันไปอยู่จริงแล้วหรือเปล่า เราก็มาที่ common นะครับ เราจะไปเซตสี background มันเซตเป็นสีแดง RGB นี่คือ red green blue เห็นป่ะเวลานักเรียนเรียนเนี่ย เรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้รู้แค่เขียนโปรแกรมอย่างเดียว ก็จะรู้เรื่องอื่นด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เราก็จะรู้เรื่องการผสมสีของแสงด้วย red ก็คือสีแดง green ก็คือสีเขียว blue ก็คือสีน้ำเงิน ยกตัวอย่างเช่นสมมติเราอยากได้สีชมพูอย่างเงี้ย มันก็ต้อง red เยอะๆนะครับ น้ำเงินเยอะๆนะ red เยอะๆ น้ำเงินเยอะๆ มันจะออกมาเป็นสีแบบชมพูแบบแป๋นๆนะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่ามาเจนต้านะครับ อาจจะงงๆนิดนึงแต่ว่านั่นแหละนะเซตลงไปใน panel ที่อยู่ใน Windows อันเนี้ยที่เราสร้างขึ้นมา เดี๋ยวลอง run ดูนะครับ แต่ถ้าเราขยายขนาดเนี่ยอีเจ้าไอ้ Windows ของเราเนี่ยไอ้เจ้า panel ของเราก็จะอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ต้องขยายไม่ต้องสนใจก็ได้ เพราะเราจะทำแค่เกม OX เนาะนะครับ อันนี้เนี่ยคือการสร้าง Windows หนึ่งอันนะ แล้วก็มี panel อยู่ข้างในแล้วนะครับ ผมมีก่อนหน้านี้ผมมีสอนเขียนเกมไปแล้วนะ ผมมีสอนเขียนเกมไปแล้วหน่อยหนึ่งเนาะนะครับ มันจะอยู่ในอะไรนะนี่ เอิมเหมือนผมไม่ได้อัพลง YouTube นะ อ๋อ นี่นะครับเอ๊ะ เหมือนคราวที่แล้วผมไม่ได้อัพลง YouTube นะ จะมีที่ผมสอนเขียนเกมไปแล้วหน่อยหนึ่งนะครับ เขียนเกมไปแล้วหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมไปอัพให้แล้วกันเนาะครับ ก็คืนนี้เราทำ OX กันนะครับ ตอนนี้ได้ Windows หนึ่งอันละ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีเราทำเกมนะครับ ของเราเนี่ยที่เกี่ยวกับเกมนะครับ มันจะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากราฟิกนะครับ อันดับแรกเลยก็จะต้องมี Graphic Manager Graphic Manager เนี่ยคือเหมือนเป็นตัวทำแบบทุกอย่างเลยของเกมนะครับนะ step ก็คือเราสร้าง Graphic Manager ก่อนนะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า Graphic Manager นะครับผม เออขอโทษนะไม่ใช่ Graphic Manager Game Manager เออ Game Manager นะครับ แล้วเราก็เซตให้มันนะครับว่า Game Manager เนี้ยมันจะไปทำในสิ่งที่เรียกว่า Panel ซึ่งอยู่ใน Windows ID นี้นะครับแล้วก็จริงๆอ่ะเปิดมาเนี่ยเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ reset all API นะครับ ก็คือ reset ก่อนทุกอย่างนะ แล้วก็ show window นี่จะไปอยู่ท้ายสุดนะครับ show window นี่ก็คือให้หน้าต่างมันโผล่ขึ้นมาบนจอจริง ๆ ซึ่งการทำให้หน้าต่างมันโผล่ขึ้นมาบนจอเนี่ยเราต้องเซตอะไรอย่างอื่นให้มันเรียบร้อยแล้วก่อนนะฮะ เซตอะไรอื่นให้เราเรียบร้อยแล้วก่อนนะครับ ก็เอาแค่นี้แหละนะครับ อันดับแรกเลย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ หลังจากที่เรามีไอ้เจ้าตัว Windows เนี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำของที่อยู่ใน Windows กัน ซึ่งในที่นี้ผมจะเอา list มาเก็บนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะ create empty list ก่อน ซึ่งเราก็จะมาใส่ในตัวแ